วันนี้อยู่กับบิวที่ ISUZU ออโต้เซ็นเตอร์แต่บิวจะพาไปทดลองขับเจ้า RS Mu-X The Next Peak นะครับผม วันนี้ได้รู้และได้สัมผัสของจริงกันเลยว่า ออปชันใหม่ระบบ ADAS มีอะไรบ้างและของจริง พร้อมหรือยัง พร้อมกันไปกันเลย โอเคครับ เรามาอยู่กับชีวิตจริงแล้วนะครับ และเราทดลองขับแบบไม่ธรรมดา วันนี้เรานัดน้องฝนมาด้วย เป็นไงครับชีวิตจริงและได้รู้เลยครับว่าระบบ ADAS ที่มาเพิ่ม ห้า อย่างใช้ได้จริงไหม ใช้ชีวิตจริง ผมเชื่อว่าหลายท่านนะคงดูคลิปมาหลายคลิปแล้วแหละว่าการทดลองขับตัวนี้ ในสภาวะปกติ แต่นี่มี blind spot แล้วรถข้างหน้าที่ตูดเราก็จะเป็น blind spot blind spot ของเดิมมีนะ แต่ถ้าเราใช้ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control หรือเขาเรียกว่าล็อกความเร็วแบบแปรผัน เมื่อไหร่ที่มีความเร็วเกิน หกสิบ ขึ้นไป แล้วมี blind spot โชว์อยู่ข้าง แล้วเราเกิด เผลอไม่ว่าจะตีไฟเลี้ยว หรือจะไม่ได้ตีไฟเลี้ยว แล้วหักเข้าไปแล้วมี blind spot ฟ้องพวงมาลัยตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าจะดึงกลับทันที พวงมาลัยไฟฟ้าของเราก็จะอยู่ในรุ่นของ เอไอเขาเรียกอะไรนะ RS ตัวท็อปและก็ Ultimate นะครับ มันจะทำงานสัมพันธ์กับ blind spot ตัวนี้นะครับ ระบบ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Stop and Go นะครับ ตัวนี้เราจะกดตัวนี้จะมี สอง แบบแล้วนะ ล็อกความเร็วแบบแปรผัน และก็ Limit ล็อกความเร็ว ก็คือหมายถึงว่าเราตั้งค่าล็อกความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ แล้วกด reset ตัวนี้มันจะล็อกความเร็วเราเหยียบไม่เกินแน่นอน อ่ะ น้องฝนไปละ อ่ะ ทีนี้เรามาทดสอบ Adaptive กันดีกว่า นะครับ Adaptive ตัวนี้ก็เหมือนที่บอกว่าเราทำงานควบคู่กับตัว blind spot พวงมาลัยไฟฟ้าจะดึงกลับเองโดยอัตโนมัติ แต่ ตัวเนี้ยต้องความเร็วอยู่ที่ หกสิบ ขึ้นไป ผมจะ test อยู่ประมาณสัก หกสิบห้า นะครับ สักครู่นะ เราต้องใช้ความเร็วและก็ต้องหา ถนนที่โล่งและปลอดภัยในการใช้การทดลองขับชีวิตจริงนะครับนี่ฮะพอล็อกความเร็วแล้ว ตัวนี้จะขึ้นหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอใหม่นะ หน้าจอของ RS เนี่ยก็จะเป็นโชว์หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี มัลติมีเดียเนี่ยก็จะเป็น เจ็ด นิ้ว แต่ลวดลายสปอร์ตเล่นด้วยสีแดงนะครับ ส่วนตัว จอก็จะเป็นจอใหม่ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมรองรับ การสะท้อนหน้าจอทั้ง Android และ iOS นะครับ ตัวนี้ผมล็อกความเร็วล็อกตามคันข้างหน้าไปแล้ว แล้วก็ปล่อยแล้วเราคุยไปเรื่อยๆ นี่ฮะเดินออกนอกเลนมันก็ดึงกลับแค่นั้นเอง อ่ะจะเดินออกนอกเลนอีกไหม เดินออกนอกเลนไหมเดินออกนอกเลนดึงกลับครับ เนี่ยฮะ แต่ถามว่า อ่ะมันจะเจอรถคันข้างหน้า มันก็จะฟ้อง ตัวนี้เราก็เหยียบ เอ่อ ล็อกความเร็วไปแล้ว ต้องรอรถที่เจออ่ามี blind spot เราจะหักเลี้ยวเนี่ยฮะมันจะดึงกลับเลย นี่ฮะมันจะฟ้องเสียงแล้วก็พวงมาลัยมันจะดึงกลับเหมือนผมจะพาดึงนะแต่มันดึงกลับของเขาเองนะ เดี๋ยวต้องรอดูรถใกล้ๆอีกนิดนึงฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเราตีไฟเลี้ยวอ่าตีไฟเลี้ยวก็ได้ เนี่ยครับมันก็จะแจ้งเตือนเลย ตัวนี้สำหรับผมนะ ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้ได้จริงทั้งในเมืองและก็ต่างจังหวัดเพราะบางครั้งอ่ะจุดอับสายตาไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กบางจังหวะเราจะเร่งแซงหรือเราจะขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วแต่บางครั้งอ่ะข้างหลังอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะ นี่คือเตือนออกนอกเลนเมื่อกี้ตึ๊ดๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น มอไซค์หรือรถเก๋งบางครั้ง เราเจอสายมุดเข้าไปเราขอไฟเลี้ยวแล้วเขาไม่ยอมรถคันนี้ลดความ เขาเรียกลดความสูญเสียก็คือทำให้พวงมาลัยดึงกลับและอยู่เข้าเลนและปลอดภัยยิ่งขึ้นนี่ผมล็อกความเร็วไว้นะครับแล้วก็เราสามารถควบคุมตรงนี้ได้สามระยะห่างนะครับตัวนี้ เนี่ยมันจะค่อยฟ้องตัวนี้มันเตือนมาแล้วมี blind spot แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมจะเลี้ยว ผมต้องหารถ นะครับอ่าเดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วอีกนิดนึง ครับล็อกความเร็วไว้ที่เจ็ดสิบ นะครับ รถให้เขาวิ่งไปปกตินะครับตัวนี้เราก็สามารถขับและก็ถามว่าลักษณะการขับระบบไฮดรอลิกกับระบบไฟฟ้าสำหรับผม ระบบไฟฟ้ามีความนุ่มนวลแต่พอความเร็วเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้เหมือนเกิดแรงหนืดหรือพวงมาลัยหนักขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถามว่าไม่ได้หนักมากเกินไปผมว่าเหมาะสำหรับ ผู้หญิงหรือคนที่ขับรถยังไม่เก่งและก็เขาเรียกไม่ว่าจะขับรถเร็วหรือช้าเวลาเราเลี้ยวหรือเช่นยูเทิร์นนะฮะอันนี้สำคัญเพราะพวงมาลัยยิ่งเบาหรือขับขี่ได้ง่ายอ่ะ ผมว่ามันโอเคนะความรู้สึกของผมคือตอนนี้ผมไม่ได้ เหยียบคันเร่งนะครับมันก็ล็อกความเร็ววิ่งไปเรื่อยๆปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะระยะเราขับหรือเราเผลอออกนอกเลนมันก็จะขับของเขาของเขาและดึงกลับไปเอง อันนี้สองตัวแล้วนะตัวที่สามตัวที่สามคือการใช้ควบคู่กับ Adaptive Cruise Control การล็อกความเร็วและขับตามคันข้างหน้าในขณะเลี้ยวก็สามารถทำได้แต่ข้อจำกัดการเลี้ยวในโปรแกรมตัวนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่า ต้อง โค้งที่ไม่หักศอกหรือ ยูเทิร์น มากเกินไปเพราะการที่จับความเลี้ยวบางครั้ง ไม่ควรใช้หรือควรประคองพวงมาลัยไว้เพราะตัวนี้เวลาเข้าโค้งบางครั้งบางคันโค้งเร็วเขาเข้าโค้งเร็วระบบมันตรวจจับอาจจะผิดพลาดได้ ในการที่ใช้ โปรแกรมตัวนี้หรือเขาเรียกว่า option ตัวนี้มาเสริมเพื่อความปลอดภัยสะดวกสบายเช่นระยะรถติดรถประชิดเราก็แค่ประคองหนึ่ง ไม่ปวดเท้าสองก็สบายมือและก็มั่นใจ มากขึ้นในการขับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวฟังก์ชันของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในรุ่น RS นะครับ จะมีแค่รุ่นเดียวนะครับ RS ฟังก์ชันตัวนี้จะอยู่ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับอ่านี่เมื่อกี้วู้ไปแล้วมอไซค์นั่นเองฮะ กล้องสังเกตว่ากล้องมีหลายมุมมองมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ชีวิตจริงเลยกล้องหลายมุมมองหมายความว่าตัวนี้ นี่กล้องด้านหน้า กล้องด้านหน้ามุมสูงและก็มองในตัวเอ่อตัวรถทั้งคันนะครับ รถ RS จะเป็นหลังคาดำนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไอเกอร์ที่เราใช้อยู่คือสีไอเกอร์สีขาวมุก ก็จะเป็นหลังคาดำสีดำก็จะเป็นหลังคาดำนะครับส่วนตัวนี้จะกล้องสองฝั่งซ้ายและขวาเนี่ยเห็นไหมโลโก้ RS ยังติดอยู่ครับซ้ายขวาและตัวนี้ มันคำนวณด้วยภาพด้านล่างกรณีที่เราต้องกรณีข้ามผ่านสิ่งอุปสรรคหรือกรณีต้องไปวิบาก ก็ต้องดูลักษณะประมวลผลในลักษณะของกล้องกล้องเราก็จะมีสี่ตัวด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังแค่นั้นเองฮะแต่มันประมวลผลตรงนี้ให้ด้วยว่าระหว่างล้อเราเห็นไหมนี่คือล้อผม มันประมวลได้ด้วยว่าผมจะขับขี่ยังไงจะเบียดยังไงจะทำอะไรยังไงนะครับอ่าทีนี้ เรามาลองดูกันในการขับขี่กล้องจะเปิดได้ในลักษณะที่ว่า วิ่งความเร็วต่ำนะ สักครู่นะครับตอนนี้เรารอรถแล้วก็เดี๋ยวทดสอบกันนะครับ เดี๋ยว recheck อีกรอบนึงก็ได้นี่เราจะดูมุมหลัง นี่ดูด้านรถเรานี่เป็น real time นะครับนี่ฮะ ดูมุมรถ มุมรถอย่างสวยเลย นี่ฮะ ก็ดูซะ นี่ดูแบบเท่ๆนะครับ อันนี้กล้องหน้ารถ นี่คือกล้องที่อยู่ด้านหน้านะครับ อยู่หน้ารถด้านหน้าตรงนู้นนะ อ่าทีนี้ เริ่มของจริงกันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปกันโอเค พวงมาลัยเบามากครับ พวงมาลัยไฟฟ้าหมายความว่า ลูกค้าขับขี่อ่ะจะเลี้ยวจะโยกอะไรเงี้ยการตอบสนองได้เร็วขึ้นได้เขาเรียกได้ดีขึ้นและก็นุ่ม และก็การเข้าโค้งคมขึ้น ไม่มันมันจะแตกต่างไฮดรอลิกที่แบบว่ารู้สึกฝืนและก็ต้องใช้แรงมากกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ ขับขี่ทุกครั้งไม่ว่าจะ test drive หรือชีวิตจริงลูกค้าต้องระวังนะครับ อันนี้คือการสาธิตที่ ใช้ชีวิตจริงและก็ทดสอบใน option ตัวใหม่ที่มานะครับ นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับได้ที่ ISUZU Auto Center นะครับเรามีรถทดลองขับเป็นรุ่นของ RS นะครับในรุ่นท็อปเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับเป็นสีไอเกอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับทัก inbox มาหรือลงทะเบียนไว้นะครับสามารถนัดทดลองขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกหนึ่งฟังก์ชันเมื่อกี้ลูกค้าบอกว่ายังไม่สะใจกับเตือนออกนอกเลน มันทำงานยังไงนะบิวอ่าเดี๋ยวบิวจะสาธิตนะครับ ตอนนี้ผมเหยียบอยู่ที่ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ ผมเตือนออกนอกเลนก็หมายความว่ากรณีที่ยกตัวอย่างนะ เช่น เราเผลอเลอหรือเราง่วง หรือเราขับแล้ว เลนรถรถตรงนี้ครับ เขาก็จะบอกระยะเลน แต่พอผมออกพวงมาลัยจะดึงกลับทันที ดึงกลับในที่นี้หมายถึงว่าดึงไม่ได้ดึงแรงมากนะครับ ดึงแล้วก็เราก็กลับมาที่เดิม แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้ฮะผมจะกำลังเบี่ยงเข้าเลน มันก็จะฟ้องว่าไม่ได้คุณไม่ได้ออกนอกเลน คุณมีสมาธิหรือคุณตั้งใจที่จะไปนะครับ และอีกหนึ่งคำถาม สายมุด request มาก ถามว่าบิวแล้วถ้าพี่อยากจะไป แต่พี่ไม่อยากตีไฟเลี้ยวอ่ะบิวทำยังไง นี่ฮะ ลองดูกันเลยฮะ นี่ความเร็วเจ็ดสิบนี่ดึงฮะ แล้วก็เราก็ฝืนไปปกติ ถามว่าได้ไหมได้นะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่แนะนำเราอยู่ในท้องถนนใช้รถร่วมกับคนอื่น ซึ่งผมมองว่าความปลอดภัยเราก็ควรส่งสัญญาณในการเปิดเลี้ยวนะครับ นั่นคือความปลอดภัย แต่ถามว่าในเวลาเร่งรีบ หรือเวลาจังหวะฉุกเฉิน เราทำได้ไหมทำได้ รถคันนี้สร้างมาเพื่อรักษาความปลอดภัยกับเราเพื่อเสริม option ความปลอดภัย เพื่อให้เนี่ยฮะเดินออกนอกเลนดึงกลับอีกแล้วนะขับง่ายนี่เราขนาดเราคุย แล้วผมถามว่าผมใช้ความเร็วที่ หกสิบ กว่าเนี่ย หกสิบ กว่าก็ขึ้นแหละนะครับ ก็เตือนถามว่า safety และปลอดภัยมากครับเดี๋ยวเราขับกันชิวๆฟังก์ชันโหลดแล้วก็ฟังก์ชันใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้นี่ฮะฟังก์ชันใหม่ของเราก็จะเป็นตัวอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ในฟังก์ชัน ADAS ระบบที่ สิบสาม ก็คือจะอยู่ในฟังก์ชันของรถกระบะแล้วด้วย ก็จะกรณีที่ อาร์ ซี ที บี หรือเรียกว่ากรณีที่เราถอยและรถวิ่งผ่านรถคันนี้จะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ก็ safety ไปด้วย แปลว่ารถคันนี้เราขับไปเรื่อยๆ มีใครมาปาดหน้ามันก็เบรกให้ หรือจังหวะที่จะเข้าเกียร์ถอย เราจะถอยเข้าซอง หรือมีใครมาปาดข้างหลังเรา มันก็จะเบรกให้ ถามว่า safety ไหม safety ได้เยอะนะครับ และฟังก์ชันตัวนี้สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ที่ความต้องการของลูกค้า ฉันชอบแบบนี้ สายมุดชอบปิด ไม่ว่าจะเบี่ยงออกนอกเลนและดึงกลับนู่นนี่นั่น ฉันไม่ต้องการ ฉันกดปิดได้เลยนะครับ สัญญาณไฟมันจะบอก นี่เขียวนี่คือเปิดทำงานอยู่นะครับ ถ้ากดติ๊กแล้วก็จะปิดนะครับ สามารถเปิดปิดทำงานได้นะครับ ชีวิตจริงต้องมาลองขับ และก็อยากรู้สัมผัสของจริงของ ISUZU ที่เรียกว่าเปิดตัวแล้วเหนือกว่าชาวบ้าน ก็คือตรงนี้ฮะระบบ ADAS ที่เพิ่มมาอีก ห้า อย่างเป็น สิบเจ็ด อย่าง ฟังก์ชันที่ครอบคลุมความปลอดภัย และใช้ในการขับขี่ได้สะดวกมากขึ้น เป็นไงบ้างครับกับคลิปทดลองขับในระบบ ADAS ใหม่ หวังว่าลูกค้าจะชอบกันนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และเดี๋ยวบิวมีคลิปใหม่ๆ มาให้ติดตามกันด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับเชิญที่ ISUZU Auto Center นะครับ กับ ISUZU New Mu-X The Next Peak ครับผม